insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไอลอว์เปิดรายงาน อานนท์-อั๋ว-ทราย โดนใช้โปรแกรมโจรกรรมข้อมูลโทรศัพท์ ชี้ สามสิบ นักกิจกรรมถูกสอดแนมทางไซเบอร์ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน หรือ ไอลอว์ ร่วมกับ ดิจิทัลรีช และ The Citizen Lab เผยแพร่รายงานข้อค้นพบการใช้สปายแวร์หรือโปรแกรมโจรกรรมข้อมูลกับประชาชน ในชื่อปรสิตติดโทรศัพท์ ปฏิบัติการสอดส่องผู้เห็นต่างด้วยสปายแวร์เพกาซัสในประเทศไทย ในรายงานข้อค้นพบการใช้เพกาซัสสปายแวร์ระบุว่าเพกาซัสนับได้ว่าเป็นอาวุธสอดแนมทางไซเบอร์ที่ก้าวหน้าที่สุด ซึ่งถูกพบและว่าถูกเอามาใช้กับคนไทยที่เห็นต่างจากรัฐบาล โดยเหยื่อหลายคนได้รับการเตือนจากบริษัท Apple ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าโทรศัพท์ของพวกเขาอาจถูกเจาะโดยการโจมตีที่สนับสนุนโดยรัฐ ทั้งนี้จากการสืบสวนค้นหาข้อเท็จจริงที่ยังคงไม่เสร็จสิ้น พบว่ามีคนที่ถูกเจาะโดยเพกาซัส สามสิบ คน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคนส่วนใหญ่ที่ถูกเจาะมีบทบาทในการประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย การสนับสนุนการปฏิรูปการเมือง ในรายงานข้อค้นพบการใช้เพกาซัสสปายแวร์ มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแรงจูงใจในการใช้สปายแวร์นี้อย่างน้อย สาม ประการ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อสอดส่องกิจกรรมบนโลกออนไลน์ของผู้ชุมนุม สอง เพื่อติดตามสถานการณ์การประท้วง และ สาม เพื่อหาข้อมูลแหล่งที่มาของเงินของการประท้วง โดยทั้งสามแรงจูงใจสะท้อนผ่านบุคคลที่ตกเป็นเป้าการใช้เพกาซัสดังต่อไปนี้นายอานนท์นำพาถูกเจาะโดยเพกาซัส ห้า ครั้ง คือวันที่ สาม และ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบ และ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่การเจาะ สี่ ครั้งแรกนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะผู้โจมตีต้องการติดตามการชุมนุม การเจาะครั้งสุดท้ายมีความโดดเด่นต่างจาก สี่ ครั้งแรก เพราะเกิดขึ้นในระหว่างที่อานนท์ถูกคุมขังในเรือนจำ การเจาะครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นขณะที่อานนท์นั้นถูกคุมขังอาจชี้ให้เห็นว่าผู้โจมตีต้องการทราบว่าใครอยู่เบื้องหลังบัญชี Facebook ของเขาเนื่องจากเวลาดังกล่าวบัญชี Facebook ของอานนท์ยังคงมีความเคลื่อนไหว ข้อความบน Facebook ที่โพสต์อย่างต่อเนื่อง คือข้อความฝากจากศาลและเรือนจำ รวมทั้งข้อความเรื่องการอัปเดตเงินที่ได้รับการบริจาคให้แก่นักโทษทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ